ครับ สวัสดีปีใหม่ของชาวจีนนะครับ ซึ่งตรุษจีนปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีอายุยืนนะครับ กิจการรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงนะครับ นึกคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ก็สวัสดีพี่น้องตำบลไร่ขิงนะครับ เนื่องจากเทศกาลตรุษจีน ปี 2566 นะครับ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนชาวไทยชาวจีนนะครับ ก็ทั่วโลกนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะต้องมาเฉลิมฉลองกันนะครับ ในงานขึ้นปีใหม่ ถือเป็นประเพณีของจีนที่ยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าเกิดในต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะคนเชื้อสายจีน ชาวจีนเนี่ย จะถือว่าเป็นวันสำคัญมากนะครับ ก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่ แล้วก็เป็นไหว้บรรพบุรุษอะไรก็แต่ หรือจะไปไหว้ผู้มีอุปการะคุณ หรือว่าจะเป็นผู้พ่อแม่ก็ตามแต่นะครับ เขาถือว่าเป็นวันที่เป็นวันสำคัญนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านาน แล้วก็เป็นเทศกาลขึ้นปีใหม่ครับ ก็ปีใหม่ของจีนก็เหมือนของไทยนะครับ เช่นกันก็ว่าเปลี่ยนไปตัวเลขนะครับ อายุอาจจะมากขึ้นนะครับ ตัวเลขมากขึ้น แต่จิตใจก็คงเดิมนะครับ ก็ดังนั้นก็ขอให้มันไปแต่ตัวเลขนะครับ ขอให้มีความอะไรที่ดีๆ เข้ามานะครับ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีใหม่ของเราครับ ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าชาวจีนชาวไทยนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็ในช่วงตรุษจีนนี้ก็ให้รับสิ่งที่ดีๆ เข้ามา แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายก็ให้หมดไปกับปีเก่า แล้วก็ให้พวกเราโชคดี แล้วก็มีเงินใช้นะครับ ภาษาจีนว่าซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้นะครับ ก็ไร้โรคไร้ภัยก็สุขสบายดีครับ ขอบคุณครับ
你的笑容这样熟悉，我一时想不起。
大家好 สุขสันต์วันตรุษจีน 2566 ในปีกระต่ายนี้ ขอให้มีสุขถ้วนหน้า แข็งแรงไร้โรคา เงินไหลมาไม่ขาดมือ
笑得多甜蜜，是你，是你，梦见的就是你。
ครับ กราบสวัสดีครับ พี่น้องชาวเมืองไร่ขิงที่เคารพรักทุกท่านนะครับ แล้วก็ใน วาระที่จะขึ้น ปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีนในปีพ.ศ. 2566 ปีนี้เป็นปีกระต่ายทองนะครับก็ขอ นะครับอำนวยอวยชัยให้กับพี่น้องชาวเมืองไร่ขิงที่เคารพรักทุกครัวเรือนทุกครอบครัวทุกท่านนะครับจงมีความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาใน ปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีนในปีนี้ก็ให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับให้สมความปรารถนาทุกประการ นะครับในวัน ตรุษจีนปีนี้เป็นปีกระต่ายทองและสิ่งสำคัญเลยนะครับก็ สิ่งที่พวกเรายังคงขาดไม่ได้นั่นก็คือความไม่ประมาทกาดไม่ตกนะครับเป็นการป้องกัน รักษามาตรการป้องกันของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทุกครอบครัวยังคงต้องระมัดระวังและก็ป้องกันไม่ประมาทกาดอย่าตกขอส่งความสุขในวันตรุษจีนปีนี้ให้มีความสุขทุกครอบครัวทุกครัวเรือนครับขอบคุณครับ
นะโมอนี้ทอหุกนะโมอนี้ทอหุกนะโมอนี้ทอหุก ซิงเจียยู่อี่ซิงลี้หัวใช้ ขอบารมี องค์หลวงพ่ออยู่ไลไภสัชยครุพระพุทธเจ้า พระแม่กวนอิมได้โปรดประทานพรให้ทุกท่าน ทำการสิ่งใดก็ขอให้รุ่งเรือง สำเร็จวัตถุประสงค์ที่ดี ให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปค่ะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับในวันขึ้นปีใหม่ 2566 นะครับก็ถือว่าเป็น ปีกระต่ายทองนะครับขอให้เป็นปีทองของพี่น้องชาวตำบลไร่ขิงนะครับทำกิจการใดๆขอให้เจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะครับทุกประการทุกท่านนะครับ ในวันตรุษจีนนะฮะที่จะมาถึงนี้นะครับก็ ขอให้พี่น้องนะครับ เชื้อสายจีนนะครับทุกๆท่านนะครับมีความสุขความเจริญ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ทำกิจการใดๆนะครับขอให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปจากเดิมที่รวยอยู่แล้วขอให้รวยขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยนะครับตลอด ทั้งปีใหม่นี้เลยนะครับก็กับผม ก็ขออวยพรนะครับให้หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงช่วยดลบันดาล นะครับให้ทุกท่านนะมีแต่ความสุขความเจริญต่อเนื่องเลยครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลไร่ขิงนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนทุกท่านนะครับตรุษจีนนี้ก็ขอให้ ร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วก็โชคลาภนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งพยานอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับซินจียูอีซินนี้หัวใช้สวัสดีครับ
把我的爱情还给我。